นี่ที่ละ นี่
อันแม่ชีสมฟองทองนิลแม่นบ่ครับหลวงตา นี่นะครับของแม่ชีสมฟองทองนิลนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นชัดหรือเปล่าในโทรศัพท์นะครับนี่ เอ้า แม่นอยู่บ่ครับหลวงตา
แม่นครับ
ขออนุญาตผมขอจับแม่นเด้อครับเด้อ
มันธรรมดา
นี่นะครับนี่ โอ้ พอดีพระคุณหลวงตาจับออกมา เมตตาจับจับมาให้เบิ่งหน่อยครับหลวงตาครับ อธิธาตุของแม่ชีนะครับนี่ แม่ชีสมฟองทองนิล
แต่ก่อนแต่ก่อนบ่เป็นปานนี้เลยอาจารย์มาหา
เอ้า ผมผมได้ลงเฟซไว้มัน
ยังยังก็ นี่
มันอยากเป็นอันนี้อยู่ครับ
ยังกระดูกหลายอยู่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ให้กลายไปเป็น
แม่นอยู่ครับ ผมเคยลงไว้ทีหนึ่งแต่กี้มันจะเป็นกระดูกลายกว่านี้อยู่ครับนี่ นี่นะครับนี่
พุ่นน่ะ
โอ
เป็นแก้วอีห้ลีเลย
นี่นะครับแต่ว่าละเอียด
มันมันบ่คือกระดูกมันมันหนักๆคือแก้วนี่
นี่นะครับนี่
ครับถ้ากระดูกมันก็เบาๆครับ
โอ้ มันเป็นแก้วเลยเด้ครับหลวงตาครับนี่ครับแก้วเลยบาดนี้ครับ
แก้วอีหลีครับ
นี่นะครับนี่ อธิธาตุของแม่ชีสมฟองทองนิลนะครับนี่
ยก แก้วนี่
อันนี้จังของ แม่ใหญ่อิหยังครับนี่
ไม่ใช่สีครับ
แม่ใหญ่ศรีนะครับนี่
อันนี้ก็เป็นแก้วคือกันแต่ว่าหลวงตา มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อัน แรกแรกๆนี่หัน <coughs> ของ
ครับผม
แม่ยายศรี
ครับผม
นี่ครับ
พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้แกะให้ดูนะครับ
อันที่ลูกหลานเอามา พอเผาแล้วส่วนหนึ่งเป็นแก้ว
ครับผม
แต่ส่วนหนึ่งกับพวกไก่เป็นหยก หลวงตากับบ่บ่ปฏิเสธนะ
ส่วน ครับผม
เพราะแม่ชีสมพองอันเดียวกันเลยครับ
เด้อนะครับนี่นะ โอ้
นั่นน่ะยังเป็นอาหาร
แม่ใหญ่ศรีสิงห์เทาเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่คล้ายกันกับแม่ ชีปานใดเนาะครับเนาะนี่เนาะ อย่าเป็นหยกเด้อนี่เนาะครับเขียวๆคล้ายเลยเนาะ นี่นะครับนี่
อันนั้นจะก็เขียวๆมันกลายเป็นแก้วเลย
โอ
เพราะว่าส่วนหนึ่งมันกลายเป็นแก้วตั้งแต่เผาแล้วครับ
้ แม่ใหญ่ศรีสิงห์เทานะครับนี่ โยมที่ปฏิบัติธรรมนะครับ รักษาศีลตลอดนะครับนี่
จักสินะขนาด
โอ้ โยมมาแล้วครับ
สาธุสาธุ
ช่างดอกไม้นะครับนี่ ที่มาช่วยกันจัดดอกไม้นะครับ ในงานบุญวันคล้ายวันเกิดนะครับนี่
ต้องตักมั้ง แม่นบ่ตัก
ค่ะ
ผ่านต้องตักไม่แม่นบ่ เพื่อที่เลิกงาน
บ่ได้มื้อนี้วันหยุดค่ะ
ฮะ
วันหยุด
โอ้
มาแต่เขมราฐค่ะหลวงตา
โอ้วันหยุดเนาะ
น้องไปเขมราฐค่ะก็มา
ค่ะเขาก็มาบางบายค่ะหลวงตา
แต่ว่าเอา อาทิแม่ยายศรี
สิงห์เทาครับนามสกุล
ที่แม่ชีสมพอง
กับแม่ชีสมฟอง
ที่เป็นแก้วนะ
ค่ะ อันใดคะแม่สมปอง
เป็นหยก นะ
อันใดแม่สมปอง
นี่ อันนี้ของที่สมปอง
อ๋อ
เอาแบมือเบิ่ง
นี่ครับ
อืม งามบ่
โอ้เป็นแก้วงามขนาดเลย
นานๆครั้งนะครับ
อันนี้คอยเปลี่ยนเด้นี่
อ๋อบ่ค่ะ
แรกๆกระดูกหลายกว่านี้นะ พออยู่ไปไว้โดนไปโดนไปรถรถใสขึ้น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  จังซี่นะ อันส่วนเป็นแก้วอันมือเผาแล้วหันพระเพิ่นเอาเมื่อ
อืมพระก็อยากได้ไว้คือกันเนาะ
อันพระเพิ่นอันสายป่าเนาะเพิ่นมาเผาศพแม่ที่
อันเดี๋ยวยังเป็นอิริอยู่จะมีเป็นสีขาวๆนะ
อันนี้ ไปอยู่น้ำหลวงปู่ขาวตั้งแต่เป็นสาวหน่อย
โอ้
หลวงปู่ขาวมรณภาพแล้วลาสังขารเพิ่นจังมาจังซี่นะ
แม่ศรีสมฟองทองนินนะครับนี่
จังซี่นะ
อันนั้นเป็นสีแดง
ของนี่แม่
อันนี้เปิดเบิ่งที่แหละอันนี้ของโยมเด้นี่ แต่ว่าลูกหลานเพิ่นเอามาให้หลวงตาเบิ่ง ส่วนหนึ่งเป็นแก้วส่วนหนึ่งก็เป็นหยก คือกัน
หมุนอยู่บ่
หมุน
เห็นบ่
อ๋ออันนี้ชิมีชิ้นเดียว
ความเปลี่ยนนี่ล่ะ
อืม
แต่ก่อนหันขาวหลายกว่านี้อันกระดูกนี่
โอ้
น่าเงือดบ่
เนาะค่ะหลวงตา
อันนี้โยมเด้นี่
ค่ะ
ลูกหลานเขาเจ้ามาเว้าหลวงตาฟังว่า อันแม่ใหญ่เพิ่นถือศีลแปดตลอด
อืม
บ่เคยเครียดบ่เคยฮ้ายบ่เคยว่าให้ผู้ใด มาเว้าให้ฟังได้เด้อหลวงตาบ่ได้ถามเลย
โมทนาด้วยค่ะ
ตรงนี้จะทำไม่ได้นะครับนี่
คุณยาย
ยายศรี
แม่ใหญ่
แม่ยายศรีสิงห์เทา
เขา
อืม
สวัสดีค่ะ
อนุสาธุ
บ้าน บ้านเล่าเขาบ่ครับ
อื ม บ่บ้านพ้นขวาว
บ้านโพนขวาวนะครับเนาะ โอ้
น้ำดื่มมาแต่ทางไหนเนาะค่ะน้ำดื่ม
น้ำดื่มของญาติของพระอาจารย์เด่นตัวนี้แม่นบ่นี่
เอ้าบ่แม่นเลย
อ๋อนี่ คืออยู่นี่ ผู้นี้คืออาจารย์เด่นอยู่นี่ผู้นี้
ยังกอดย่ม
เออเอา
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุเลย
นะครับ
พากันมากินข้าวกันค่ะ
อืม
กสิไปจัดต่อค่ะหลวงตา
สาธุสาธุสาธุ
ไปถ่ายเค้ก เค้กเอิ้นกล้วยเพิ่นบ่ทันได้แล้วอยู่
หลวงพ่อวัดพีโสภารามเจ้าพระคุณสมเด็จมหาวีระวงศ์เจ้าพระคุณสมเด็จเกี่ยว วัดสะเกศแล้วก็หลวง
เอาเพิ่นติด
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ติดซื้อไปเบิดบ่คะ
อีกชื่อ จังซี่นะ จังว่าหลวงปู่หมุนกันนี่ หลวงปู่หันหลวงปู่นี่เอาขึ้นมาบ่เบิดซื่อๆมันหลาย ก็เลยว่าเอาจากส่วนหนึ่งแต่ว่าสันผู้อื่นทำบุญพิเศษ หลวงตาเฮ็ดน้อยๆเฮานะ จะเฮ็ดให้เบิดผู้ใดพูดบ่ติดไว้ก็ตามบ่ติดไว้ก็ตามกับ ทำบุญให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บริพาจารย์เจ้า อันนี้หัน หลวงปู่สนั่น ผู้มรณภาพผู้แรกก็ไม่รู้ ก็เป็นทหารเก่า
ครับ ไม่ไม่ครับผม
หือ
ครับผมบ่ได้มาครับ
โยม
โอ้สาธุสาธุ
มันเย็น ลืมชื่อเพิ่นแท้น้อลืม
วันนี้
ดัมมี่โอ้ย คิด นะครับ น้องชายของพระอาจารย์เด่นนะครับ
ครับ
เด้อนะครับนี่
มากับพระอาจารย์เด่นครับผม ครับ
มีฐานะพร้อมกันลงหลัก เอาไปให้
จากดงหนองหลุบนะครับนี่
อืมเอามามาเออ
จากดงหนองหลุบนะครับนี่
เออ
มามามา
อ่ะ
สาธุ สาธุ
ลูกเออถวายหลวงตากับมือเลย
อืม เอาวางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลยล่ะเออนั่นแหละสาธุ เออ
ตัวแทนของพระอาจารย์เด่นจากดงหนองหลุบนะครับนี่ นำน้ำและก็ผ้าไตรนะครับ
นะปัจจโยโหตุ
เก่งอยู่กัน
ครับ
นึกในใจหลวงตาอย่าให้ว่าดังๆ คันนึกในใจก็ดีอยู่ว่าผิด แต่ว่าคันเว้าดังๆเลย
ครับ
อิ่มใจกว่า นั่นแหละเด้อสาธุสาธุ
ครับหลวงตา อ่าครับ
อันนี้ผู้ใดเป็นเจ้าภาพก่อน
พระอาจารย์เด่นครับผมครับผมยกให้พระอาจารย์เด่นก่อนเนาะ
บางอย่างสุดเบิดเลยแล้วเนี่ยก็เป็นมาหน่อยหนึ่งช่วงนั้นหัน
ครับ
มันหลายหลายมันก็ไม่ลอยใจลอยใจ
ครับก็ แม่นผมก็บ่ทันครับผมก็เลยบ่มั่นใจว่ามื้ออื่นนี่จะได้มาบ่ผมผมก็เลยมาก่อนครับผม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่นแหละเด้อ
ครับ ครับหลวงตา
สาธุสาธุสาธุ เบิ่งแย่
ครับ ไป
เฮ็ดบุญรวม
ครับสาธุหลวงตา
คันเฮ็ดบุญรวมบุญรวมกันไว้หลวงตาเลยอิ่มใจ นั่นแหละเด้อ ไป